ก็ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาลุยกันที่หมายเดิมครับ แต่วันนี้มาค่อนข้างมืดแล้วครับค่อนข้างเย็นแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาตกสัก1 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเป็นทริป Night Fishing แล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะก็อยากรู้ว่าหมายนี้กลางคืนปลามันกินดีหรือเปล่าท่านผู้ชม โอเคครับก็เซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นชิงหลิวนะครับระยะ36นะครับ นี่เล่นเป็น balance แตะ2ตะขอนะครับ นะครับก็วันนี้ใช้เป็นเบ็ด auto เบอร์5นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูว่ากลางคืนอย่างนี้มันมีปลาไหมครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ ของอ่างเก็บน้ำบ้านศพหนองนะครับ ช่วงเวลาประมาณ6 โมงนะท่านผู้ชมแสงนี่ใกล้หมดแล้วครับ เดี๋ยวอยากจะตกอีกสัก1 ชั่วโมงครับให้ถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งครับว่าจะได้กี่แต้มนะท่านผู้ชม ฝั่งโน้นก็มีนาๆมาลงข่ายกันนะครับ บรรยากาศดีมากครับยามเย็น โอเคครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับ กีอ่อยได้สักพักแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเล่นนวดนิ่มทั้ง2ตะขอเลยนะครับ ครับหมายแรกครับผมไป ตอดไวครับท่านผู้ชม ไม่อยู่นะครับหมายแรกว่าวครับผม โอเคครับ ไปต่อครับ ตอดไวมากครับลงปุ๊บนี่แบบ ปลาเล็กครับท่านผู้ชม จมลึกครับท่านผู้ชม ตอดครับ โอ้น่าจะเล็กครับท่านผู้ชม อยู่ครับผม อยู่ครับ ปลาอะไรครับท่านผู้ชม มาแล้วครับกำมังครับผม ยกได้ครับไซส์ไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ เป็ดออโต้นี่เข้าปากบนนะท่านผู้ชมอยู่ครับ แต้มแรกครับผมมันๆครับ โอเคครับลุยกันต่อท่านผู้ชม การทุ่น balance มันจะไวนะครับท่านผู้ชม แต่ต้องเป็นจังหวะที่มัน ไหลขาดๆนะครับถ้ายึกยักยึกยักนี่มันจะไม่วัดไม่ติดนะครับ นี่ครับตอดครับ ท่านผู้ชม อยู่ครับไม้นี้อยู่ครับท่านผู้ชม หนักเลยครับ น่าจะปลาดุกไหมครับ ปลาดุกไหมครับ นี่ครับ ต้องตักแล้วท่านผู้ชมปลาดุกนาครับ ปลาดุกมากินกลางคืนนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวหลุดครับ เข้านี่แน่นเลยครับเบ็ดออโต้ใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชม แต่ต้องรอจังหวะจริงๆนะครับ ไม่งั้นมันไม่ขาดนะท่านผู้ชม โอเคครับ ไป ตอดนะครับ นี่ครับตอดครับผม อยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ครับปลาอะไรครับ กำมังครับท่านผู้ชม ยกได้ครับ นี่ครับทริป Night Fishing นะครับวันนี้ ก็ไซส์ดีครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวเบ็ดออโต้ เข้าเต็มปากท่านผู้ชม ปลดยากมากครับเบ็ดออโต้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับ กำลังสวยๆนะครับ3แต้มท่านผู้ชม ครับไปต่อครับท่านผู้ชม ต่อครับ ไหลจมอยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ครับ เจ้าเดิมครับผม กำมังครับ นี่ครับแต้มงามๆครับผม กำมังแต้มสวยๆครับท่านผู้ชม เป็ดออโต้นะครับ มันติดแน่นมากท่านผู้ชม คือถ้ามันได้ติดแล้วมันไม่หลุดนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ มันติดแน่นครับ ต้องใช้ครีมปลดนะครับ เหมือนมันล็อกไว้เลยครับ ออกยากมากท่านผู้ชม วัดแล้วครับไม่อยู่ครับผม ไหลไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบ็ดชินูดีกว่าครับ รู้สึกว่าเบ็ดออโต้นี่มันจะวัดไม่ค่อยติดนะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวลองดูครับ อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลาดุกครับผม เปลี่ยนเป็นชินูแล้วได้เรื่องเลยท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับ นี่ครับ เงี้ยงคมมากครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ เปลี่ยนเป็นชินูนะครับ 0.3 เยี่ยมครับ ไปต่อครับ อยู่ครับท่านผู้ชม ไหลจังหวะนี้ ปลาอะไรครับ น่าจะกำมังเจ้าเดิมไหมครับ นี่ครับ กำมังครับไซส์เดียวกันเลยท่านผู้ชม โอ้กำมังเยอะมากครับหมายนี้ เปลี่ยนมาเป็นชินุ 0.3 ได้เรื่องนะท่านผู้ชม วัดติดง่ายนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราคงพอกันแค่นี้ครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานปลารวมกันที่บ้านนะครับผม ไปครับ โอเคครับ ก็มาดูผลงานปลารวมของวันนี้กันนะครับผม นี่ครับ วันนี้ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต้มนะครับ ก็เป็นปลาดุกนา 2 แต้ม ปลาบูครับผิดคิวอีกแล้วครับ แต่ว่าช็อตถ่ายหลายตัวครับถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่ามันตกกลางคืนนะท่านผู้ชม ปลาบูแต้มหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลากระมัง 1 2 3 4 5 6 7 แต้มนะครับ ทั้งหมด 10 แต้มนะครับผม ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับผลงานวันนี้นะครับ นี่ครับดูไซส์ก็ขนาดเท่ากันนะครับ น่าจะเป็นฝูงเดียวกันนะครับปลากระมังค่อนข้างเยอะท่านผู้ชม เยี่ยมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับทริปนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมส่วนทริปหน้าจะพาไปที่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้าอ้ำปลาไทย Fishing Channel นะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวทริปหน้าอาจจะเอาคันสปิวนะครับที่ผมทำเองนะครับเป็นสปิว DIY นะครับก็คือเป็นคันชิงหลิวนะครับมาต่อกับคัน spinning นะครับผมเดี๋ยวไปลองดูครับว่าทริปหน้าเราจะไปที่ไหนครับทริปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับผมครับผมสวัสดีครับ